ยี่สิบเก้า เดือนสิบเอ็ด หกหก <coughs> น้องแปะมารับแต่เช้าเลยนะ มาดู มาดูการเกี่ยวข้าวนะที่ยังใช้แรงกันอยู่หมายถึงลงแขกนะที่นี่เขาเรียกว่าใช้แรงกัน อยู่ตรงนู้น ตรงนู้นนู่นเดี๋ยวผมจะเดินลงไป สมัยนี้นะปีพศนี้อันนี้ต้นยาสูบแปะบอก <coughs> สมัยนี้ ปีนี้พศนี้เนี่ย ก็ยังมีการลงแขกอยู่นะ ลงแขกสมัย ผมเป็นนักเรียนเด็กๆเนี่ยก็ได้เรียนนะ ได้เรียนการได้หมายถึงว่าเรียนหนังสือนะไม่ได้มาเรียนนาอย่างนี้หรอก นี่ครั้งแรกในชีวิตนะ ที่มาดู มาสัมผัสจริงๆนะตั้งแต่วัยเรียนตอนเด็กๆว่าการลงแขกเป็นยังไงสมัยนี้ยังมีพศหกหกยังมีการลงแขก ที่บ้านนาผักก้ามจังหวัดเลยนะ ทำกันมาตั้งแต่กี่โมงอะป้า แต่แต่เช้ามืดป่ะเนี่ย ไม่มืดเหรอ
ก็ผมไปรับพี่อะตอนนี้ผมไปรับพี่อะ
อ๋อก็ราวๆสักสิบนาทีที่ผ่านมา แดดเอาเรื่องเลยนะเนี่ย
แดดแรงมาก
ผมดูแล้วจำนวนคนน่าจะมีถึงยี่สิบกว่า มีประมาณยี่สิบ มาช่วยกันเกี่ยวข้าว เกี่ยวกันถึงกี่โมงอะป้าหรือว่าเกี่ยวกันถึงเย็นเลย โอ้โห
ออกไม่ถึงออกแค่ครึ่งวัน
เหรอ นี่มันไม่ใช่น้อยเนี่ย เหรอ แป๊บเดียวนี่กี่ไร่อะแปะ สามไร่ นี่แปะนะแปะอายุยี่สิบกว่าก็ยังคงดำเนินชีวิตประจำวันแบบใช้แลกเรียกแลกแรงกันอยู่นะลงแรง เคยเคยเห็นแต่ตอนเด็กๆเรียนหนังสือนะอันนี้เห็นของจริงนะ การลงแขกเกี่ยวข้าวพศนี้ยังมีอยู่นะที่บ้านนาปากก้าม ข้าวนี่ก็ปลูกไว้กินเองภายในหมู่บ้านนะนะไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่อะไร การเกี่ยวมือพอเขาเกี่ยวเสร็จเขาก็จะมาวางเรียง ตากแดด ฝนตกทำยังไงป้า
ทำแบบนี้อาจารย์เราต้องทำเป็นกันไว้เพราะว่า
อ๋อ
มัดแบบนี้
อ๋อเอาตัวเขาเองมัดมัดเขา
เอาใบนี้มามัดแล้วก็วางเราจะวางไว้อย่างนี้
อ๋อ
ถ้าฝนตกนะมันมันจะแห้ง
อืม
ถ้าทำแบบนี้มัน
โอเคมันก็มีวิธีอีกนะฝนตกแดดออกทำไม่เหมือนกัน
น้ำมีน้ำกับไม่มีน้ำ
อืม มันก็หลายอย่างนะคือไอ้คนกรุงเทพที่กินข้าวเนี่ยแล้วบอกว่าข้าวแพงเนี่ย อ๋อมันไม่ได้เว้ยนะมันเป็นอุตสาหกรรมอันนี้มันกินกันในหมู่บ้าน ไอ้อุตสาหกรรมมันใช้รถเกี่ยวกันแล้ว อันนี้เขาเขาเขายังกินกันในหมู่บ้านปลูกกินกันเองไม่ต้องไปซื้อข้าว ก็ สังคมจะดำเนินมีความเจริญไปแค่ไหนยังไงก็ต้องเกี่ยวข้าวเป็นนะนะ จะได้กินข้าว ใช้แต่รถเกี่ยวน้ำมันเกิดไม่มีเขาไม่ขายให้เราขึ้นมา ก็เกี่ยวข้าวกันไม่เป็นก็ไม่ได้นะถ้าถ้าไม่มีรถเกี่ยวข้าว ไม่มีน้ำมันเนี่ย เนี่ย ตาทำสวยเนี่ย เนี่ยตาเรียงสวย เรียงเป็นเรียงเป็นกำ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 ไว้ผึ่งแดด
สามวันมาดู ข้าว
ฮะ
สามวัน
หมายถึงเกี่ยวไว้อย่างเงี้ยเหรออ๋อเกี่ยวไว้อย่างเงี้ยตากแดดไว้อย่างเงี้ยโอ้แต่น้ำกลางคืนน้ำค้างมันแรงมากนะ โอ้เกี่ยวเกี่ยวแล้วเนี่ยต้องตากผึ่งไว้อย่างเงี้ยผึ่งแดดผึ่งลมไว้ สามวัน
เดี๋ยวจะมาต่อ
ข้าวรวงสวยด้วยนะ ไม่ได้ใช้ใช้ยาใช้อะไรด้วยนะเพราะกินกันเอง ไม่ได้ใช้เคมีอ่ะ ก็เท่ากับว่าผมมาอยู่บ้านเนี้ยผมได้กินข้าวที่ เขาเรียกว่าปลอดสารเคมีอะนะ นี่ผมจะเดินไปฝั่งนู้นนะต้องหา ลายเดินดีๆนะเพราะเขาเกี่ยวข้าวกันแล้วเขาก็ตากกันอยู่นี่ โอ้นี่เขาเกี่ยวมาราวๆสัก สิบห้านาทีได้เนี่ยเริ่มเกี่ยวตั้งแต่ตรงนี้เนี่ย เกี่ยวไป ลองครับลองลองแน่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มาถึงตรงนี้แล้วไม่ลองมันก็จะเสียโอกาส เนี่ยคนแก่สาวๆก็ยังมี คนรุ่นแม่รุ่นป้ารุ่นสาวก็ยังมีเออผมเห็นแล้วก็ชื่นใจนะยี่สิบกว่าก็มีมาเกี่ยวเนี่ยมันก็ยังดำรงไว้อยู่นะ การลงแขก ที่ที่จริงแล้วผมนึกว่าจะหมดไปแล้วนะในประเทศไทยมีแต่รถเกี่ยวนะแต่ก็ยังมียังมีลงแขกกันอยู่ ลงแขกเกี่ยวข้าวเขาเรียกและเขาเรียกอะไรลงแรงใช่ไหมป้า
ป้าป้ายังอยู่
อืม ลงแขก สวัสดีจ้ะ ลงแขกแล้วแถวนี้มีแขกไหม ไม่มีนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเขาก็จับเป็นกอกอแล้วก็เกี่ยวมีดคมมากนะ ผมดูแล้วเนี่ย คงต้องระวังมีดบาด เนี่ยแปลงนี้เกี่ยวตั้งแต่เมื่อวานนะ มันก็จะเริ่ม เริ่มเรียบแบนลงไปละ วันนี้ก็มาเกี่ยวแปลงนี้ต่อ เกี่ยวก็เกี่ยวจนหมดเลยนะเพราะมันข้าวมันรวงทองแล้ว แล้วก็ต้องเกี่ยวให้หมด แล้วถ้าเราเกี่ยวไม่หมดภายในวันสองวันข้าวจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เกี่ยวได้อยู่
อ๋อก็ยังเกี่ยวได้อยู่
เดี๋ยวจะเกี่ยวยากพี่มันล้มครับ
อ๋อมันโอเค
ถ้าถ้าเราทำไม่ทัน
ทำ
ไม่เป็นไรทันอยู่แล้วอ่ะจ้ะ
จ้ะ
เพราะเราเอาแรงไว้พอแล้ว
จ้ะคือทำไม่ทันก็แค่มันล้มเกี่ยวยาก ไม่ได้เสียหายอะไร แม่แล้วแล้วปีปีที่ผ่านมาเนี่ยกับตอนแม่เป็นสาวๆข้าวมันต่างกันไหม
ก็ไม่ต่างก็มันแบบนี้จ้ะ
ไม่ต่าง อืมข้าวยังเหมือนเดิมนะก็แสดงว่าพื้นที่นาเราก็ยังอุดมอยู่
เมื่อก่อนไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ตอนนี้
อ๋อเพิ่มปุ๋ย
เมื่อก่อนไม่ได้ใส่อะไรเลย
ดิน ดินมันดินมันถูกใช้งานไปอะเนาะ มันก็ต้องเพิ่มปุ๋ย
เออมันหลุดไปใช่มันก็แบบ
แปะแล้วที่เท่าที่แปะเกิดมาเนี่ยแปะได้ยินข่าวไหมเคยมีคนเกี่ยวโดนนิ้วก้อยตัวเองไหม
โอ้ยผมนี่แหละโดนเออ
อ๋อเหรอ โดนตัวเอง
ครับ ลิฟต์หายเลยครับ
เหรอ
ครับ
โดนประจำนะครับมันมีถ้าใครไม่ชำนาญมันก็จะโดน
นั่นแหละ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะนิ้วก้อยหายนิ้วนางหายนะ
ของผมลิฟต์ลิฟต์หายเลยครับเนี่ยดึงดึงเอาลิฟต์ตรงนี้ไปเลย
โอ้ อ่ะ
ถ้าเรากระชาก
อ๋ออย่าให้ดึงเข้าหาตัวอย่างเดียวอย่าไปโยกมัน
ถ้าโยกแบบนี้นะ ถ้าโยกอย่างนี้มันจะไปถูกอย่างอื่นมันก็จะมาเอาก้อยเราแบบ
อ๋อคือองศาของมีด อย่าอย่าเปิดองศาของมีดเป็นเก้าสิบให้เปิดลงดิน
ให้บิดลง
บิดลงอย่างเดียว
ถ้าถ้าเปิดขึ้นนิ้วจะหายอ๋อผมรู้แล้วเทคนิค เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องลองทำเองว่านิ้วก้อยหรือนิ้วนางผมจะโดนไปหาหมอเปล่า อ่าคือเคียวอันนี้มันมันเป็นเหล็กเหล็กเหล็ก อ๋อมันเป็นฟัน
ฟันครับมันเป็นฟันเหรอ
โอ้จริงๆแล้วมันเป็นฟันเนี่ย
แต่ยิ่งเกี่ยวยิ่งคม
อืมมันมันมันไม่ใช่มีคมนะมันไม่ได้มีคมมันเป็นมีดหั่นสเต็กนี่เอง
ได้ได้เหมือน
ลักษณะมีดหั่นสเต็ก แต่ฟันมันจะน้อยกว่า หมายถึงเออเขาเรียกว่าความถี่ของฟันมันจะมันจะถี่กว่ามีดหั่นสเต็ก
มันละเอียด
แล้วมันจะปวดอ๋อมันปวดเพราะเนื้อเรามันไม่ได้ถูกเฉือนเหมือนใบมีดโกน
ได้ครับ
มันถูกเฉือนเป็นยุ่ยๆ
ยิ่งเกี่ยวยิ่งคมเลยเนี่ย
เออเพิ่งรู้เนี่ยเขาก็ทำเป็นหน้ากระดานมานะก็จะ ลากมาเรื่อย ผมยืนอยู่ในหุบนะนาแปลงนี้อยู่ในหุบ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา นี่แปะไปถึงผมกำลังตั้งหลักกินกาแฟนะยังไม่ได้กินกาแฟเลย ต้องรีบมา
ผมบอกแล้ว เขาตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้า
ยังร่างกายผมต้องปรับก่อน
อากาศดีไหม
ดีครับดีมากที่นี่
แล้วชอบไหมคะเนี่ย
อะไรนะครับ
ชอบไหม
ชอบมากก็คง อยู่ที่นี่แหละป้าผมอะ ก็ค่อยๆทำไป ผมว่า หนาวขนาดนี้ดีกว่าร้อนขนาดกรุงเทพ นะแต่ถ้าหนาวแบบหิมะตกก็อยู่ยากเหมือนกันนะ
บางทีก็ตกนะ
เป็นแม่คะนิ้งใช่ไหมจ๊ะอืม ก็ยังยังไม่ถึงขนาดรัสเซียป้า ถ้ารัสเซียอยู่ยาก คือเรื่องข้าวปลาเรื่องข้าวปลาอาหารที่นี่สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ผมคิดไว้เนี่ยคง คงไม่ลำบากอะไรได้กินข้าวแบบสะอาดแน่นอน ได้กินของสะอาดละ ของที่ปนเปื้อนแทบจะไม่ปนเปื้อนเลยนะเพราะปลูกกินกันเองเพราะถ้าเกิดปลูกกินกันเองชาวบ้านปลูกกินกันเองก็ปนเปื้อนเนี่ยเขาก็คงไม่กินไอ้พวกข้าวอุตสาหกรรมทั้งหลายพวกนั้นสำหรับผมผมหลีกเลี่ยงแล้วทุกวันนี้มันปนเปื้อนนะนะสารเคมีทั้งนั้น กินแล้วสมองแย่ร่างกายแย่ ป่วย ที่นี่เขาทำคันนาก็ระยะเมตรได้นะ คันนาใหญ่อยู่ แถวอยุธยาที่ผมเคยไปดูคันนาเล็กๆนะคันนาไม่ใหญ่ขนาดนี้ คันนาพอคนเดินที่นี่เขายังปลูกเขาเขายังเว้นคันนาระดับเมตรได้ดูจากเงาผมนะ
อืมไป
แล้วเกี่ยวๆอย่างนี้เคยเจอไอ้เหลือมบ้างไหมจ๊ะ
เลยจ้ะ มันดีตีน
โอ้เคย เนี่ยอย่างน้อยเจอกับดักแล้วหนึ่งตัว
อยากหนูอ่ะ
เหยียบเองด้วยนะเมื่อกี้คนนี้ เหยียบกับดักหนูเขามาดักหนู กับดักหนู ยัง ยังดีที่เป็นกับดักหนูนะไม่ใช่กับระเบิด กับระเบิดนี่ ไม่ได้อะ แถวสระแก้วนี่กับกับคำนานี่กับระเบิดเลยนะ เนี่ยผมยืนหายใจทิ้งอยู่แค่ประมาณสัก ฮะไม่ไม่ไม่ถึงสิบนาทีหรอก เนี่ยแปลงเล็กๆตรงนี้หมดแล้วนะก็ไม่ก็ก็ไม่ช้านะเนี่ย แป๊บแป๊บ แต่มีกับดักหนูต้องคอยระวังใส่ใส่รองเท้าแตะไม่ได้อะมีเจ็บ แล้วแล้วไอ้กับดักหนูนี่เราหาเจ้าของเจอไหม ไม่เจอนะ ก็ก็คนของเราเองแหละนะ
ของไร่นี่แหละ
<laughs> อ๋อตอนหอบไปตีเนี่ย นี่ต้นต้นข้าวล้ม โอ้โหดูดิ
เดี๋ยวไม่เข้า
ไม่ไม่ง่ายนะต้นข้าวล้มเนี่ย ทั้งขาทั้งนิ้วก้อยอะต้องระวัง เพราะมีดมันคม ไอเราไม่ชำนาญเราต้องยืนสังเกตการณ์กัน เดี๋ยวเป็นเรื่องพาไปหาหมอเซ็งอีก เนี่ยอาการต้นข้าวล้มป้าบอกว่าลมมันแรงแล้วรวงข้าวมันหนักพอลมกระโชกมามันก็ล้มล้มแล้วก็เกี่ยวยาก มองไปไกลๆบนเขานู่นต้นไม้ยังเยอะอยู่นะ คือชาวบ้านแถวนี้เขาก็ เขาก็รู้แล้วนะเขาก็พยายามจะไม่ตัดบุกรุกเพิ่ม เอาแค่เท่าที่มีเนี่ยต้นไม้อยู่บนเขาก็ยังเยอะอยู่ มีตาตานี้ไม่ใส่ถุงมือเลยนะ ไม่ตาไม่กลัวนะ
นานแล้ว
เกี่ยวเกี่ยวมาทั้งชีวิตนะ รู้แล้วว่านิ้วก้อยหายไปยังไงนะ
เราก็บิดออก
<coughs> จ้ะอืมต้องบิดบิดข้อมือออก อย่าบิดขึ้นเด็ดขาด
บิดขึ้นมันความเยี่ยวลง
อ่าต้องเอาต้องเอาจะจะงอยเคียวเนี่ยกดลงที่พื้นหน่อยทำองศา
เอาเอาดึงเลยนะถ้าเวลาขอดึงเลยนะ
อ่า
ดึงแบบนี้เลยนะ
อ่าเกาะดึง
ห้ามถ้าถ้าถ้าคนไม่เคยจะกระชากใช่ไหมเนี่ย
ห้าม โอ้อ่าอ่าอ่า
เงี้ย ตัวกระชากเลยจะเอาดีอ่ะ
โอ้อยากกระชากนะเวลาเกี่ยวข้าวเนี่ยเกิดอนาคตคนกรุงเทพ
ยกกระชากเลยโดนเลยแหละ
คนกรุงเทพที่ไม่ที่ที่มีความฝันว่าอยากจะปลูกข้าวกินเองเนี่ยมึงกระชากนี่นิ้วหายนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบอย่างผมเนี่ยอยากจะปลูกเกี่ยวเองเนี่ยถ้าไม่มาเรียนรู้ก่อนก็ไปหาหมอนะ มันไม่ได้ง่ายๆนะปลูกข้าวเนี่ย เกี่ยวข้าวเนี่ย ไม่ใช่มีเงินอย่างเดียวแล้วมึงจะปลูกข้าวแล้วนิ้วก้อยจะไม่หายนะ น้ำในร่องน้ำเนี่ย ไอ้ร่องน้ำตรงนี้น้ำมันมาจากไหนอะจ๊ะ
น้ำอ่ะ
มันไหลทั้งปีไหม
ไม่ปีค่ะถ้ามันแรงมากมันก็แห้งไปเลย
แห้งนานไหมเคยมีปรากฏการณ์แห้งแบบ อ๋อหลายเดือนเลยใช่ไหม อ๋อมัน
แต่ตอนนี้มันไม่แห้งอ้าวน้อย
มันไม่แห้งเพราะ อากาศ หมายถึงว่าเดือนนี้มันไม่แห้ง
มันไม่แห้งค่ะ มันชุ่มฉ่ำมันยังไม่แห้งถ้ามันแรงจริงๆมันค่อยแห้ง
อืม
เพราะว่ามันสะอาดแล้วน้ำมันมาแต่
มาแต่ต้นน้ำเลยบนภูเขา เออแต่น้ำผมเห็นแล้วมันก็ยังไหลเรื่อยนะแต่มันไม่พอที่จะเข้านาเลี้ยงปลาแค่นั้นเอง
เข้าถ้าหน้าน้ำมันพอแหละถ้าเขาปล่อยมามันก็ นั่นแหละมันมีฝาอยู่
อ๋อมีฝายอยู่ข้างบน มีปลาด้วย
เขาก็เปิดมาเหมือนคลองในกรุงเทพนั่นแหละ
อ๋อเปิดเหมือนชลประทาน
ทำสายชะลอน้ำ
ครับ อืม น้ำก็ไหลนะผมชอบนะน้ำน้ำยังไหลอยู่แสดงว่าน้ำก็ยังดี น้ำไหลคือน้ำดี แปลงนี้ล้มนะดูคนเกี่ยวผมว่ารวมอายุกันได้น่าจะมีห้าร้อยกว่าปี ห้าคนเนี้ย <laughs> ผมว่านะสี่ร้อยกว่านะประสบการณ์ล้วนๆนะยะไอ้ข้าวล้มเนี่ยต้องค่อยๆเอาเอาเอาเคียวดึงดึงเขาขึ้นมาแล้วก็เกี่ยว นะ องศามีดมันจะเปิดเปิดประหลาดกว่าต้นข้าวยืน มันจะเปิดเข้าหาตัวต้องระวัง อันนี้ผมเรียนรู้ผมยังไม่กล้านะเพราะมีดคมมาก จะทำเป็นเล่นเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลเดือดร้อน ไม่ได้ เนี่ยผมยืนกลางแดดมาประมาณสักผมว่ามีมีชั่วโมงนะ ผมรู้สึกว่าแดดไม่เหมือนแดดกรุงเทพหรอกอันนี้ยืนกลางแดดยังได้แดดกรุงเทพยืนไม่ได้อะ อันนี้ร้อนเหมือนกันนะแต่มันร้อนไม่เหมือนเหมือนผมออกออกทะเลนะ ออกทะเลยืนกลางแดดมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอันนั้นเผาเลย แต่แต่แต่ที่นี่แดดยืนกลางแดดแล้วยังยืนได้นะใส่เสื้อแขนยาว เดี๋ยวพอเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่ตอใช่ไหมเมื่อกี้คุยเขาก็บอกนะข้างบนน่ะจะมีควายอยู่ประมาณสิบตัว เขาจะปล่อยควายลงมากินเขาไม่ได้เผานะ ที่นี่ไม่ได้เผาปล่อยควายลงมากิน กินตอข้าวนี่แหละ ควายอยู่บนเนินนั้นน่ะ มีตัวนั้นน่ะยืนอยู่น่ะตัวเริ่มเลยเนี่ยเนี่ยตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูแล้วเนี่ยข้างในมันก็เป็นป้องๆกวงๆนะ พอผมแกะออกมาแล้วเนี่ย มันเหมือนไม้ไผ่เลยนะ ต้นข้าวเนี่ยข้างในเป็นป้องๆ ข้างในก็จะชุ่มชื้นนะมีน้ำเป็นข้อๆเนี่ยเนี่ยข้อหนึ่ง ลงไปก็อีกข้อหนึ่งเนี่ย เนี่ย ลงไปก็อีกข้อหนึ่ง ก็เหมือนไม้ไผ่นะ หล่อเลี้ยงน้ำอยู่ข้างในลำต้นเป็นป้องๆอยู่ เป็นป้องกวงๆ แบบป้องนี้ ผมกำลังเดินเข้าไปดูบ่อปลา ขึ้นมาจากเนินแล้วเนเอ่อข้างล่างเพิ่งเกี่ยวเสร็จตอนนี้ขึ้นมาเกี่ยวบนเนิน
เดี๋ยวไปใส่เลย
ผมเลยเดินตามมาเขาบอกมีบ่อปลาอยู่บน ป้าบอกมีบ่อปลาอยู่บน บ่อปลาในหุบเขา โอ้ นี่เขาขุดสระน้ำไว้ เลี้ยงปลา ปลาดุก ป้าบอกปลาดุกปล่อยปลาดุกไว้ ต้นยาสูบ ยาสูบของเย็น ยาสูบของเย็น เสร็จ เกี่ยวข้าวกันเสร็จต่อไปก็ไปกินข้าวที่บ้านทุกคนก็จะไปกินข้าวที่บ้าน ก็ไวนะเขาเริ่มกันตั้งแต่เช้าจนมาตอนนี้ก็ราวๆสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงได้ ก็จะเข้าข้าวเที่ยงก็ทุกคนเกี่ยวเสร็จก็ เหลืออีกสองวันอีกสองวันอีกสองวันก็จะมาหอบเขาเรียกหอบข้าว ก็มาเก็บไปแหละเก็บที่ตัดตัดไว้ตอนนี้ผึ่งแดดผึ่งลมไว้ก่อน อีกสองวันถึงจะมาเก็บ พอเก็บเสร็จก็เอาไป ไปสี เอ่อ คนที่รับสีเขาก็รับสีให้ฟรีแล้วแต่เขาขอฟางข้าวไว้ให้ควายเขากินนะคนสีก็สีก็ร่วมกัน ใช้แรง ดูนะด้วยความเคยชินของแปะนะทางมันก็ไม่ได้ดีเลยนะแล้วก็ขี่คลิกนะแล้วมือซ้ายก็กำเคียวนะ <laughs> มือซ้ายกำเคียวอยู่แล้วทางดูเนี่ยก็ไม่ได้ดีนะแต่ แต่เขาทำทุกวันไง ไอเราเห็นแล้วเราก็เสียวแต่ไม่เป็นแต่เขาทำทุกวันนะเขาชินแล้ว เกี่ยวข้าวกันเสร็จก็มาครับผม เกี่ยวข้าวกันเสร็จก็มาตั้งวงกินข้าว
เมืองที่เป็นยังเห็น
ทักทายอาหารหน่อย
ล่างแล้วเด็กเอ้ย
น้ำไก่ดูดำ
นี่เอานะ
อาหารพื้นเมือง อาหารนาปะก้าม ครับมีไข่เจียว มีแกง
เดินมาเดินข้าวตรงกลาง
ไอ้ไอ้นี่เนื้ออะไรครับ หมู ข้าวเหนียวนี่ปลูกเองนะ ปลูกเองกินเองมะละกอนี่หลังบ้าน ไข่นี่น่าไม่ผมไม่รู้นะไข่ซื้อ อืม บางอย่างก็ซื้อเอา